พามาชมครับเสียเบิ่มเสียเบิ่ม HO7D เกาะโบครับเสียงหวานเลย เกิน โอ้ เอ้ยเอ้ย เกือบเกือบเกือบ เรียบร้อยครับโอ้โห เกาะโบเกาะโบครับ คันนี้เอาไปเสริมโลมาจากอู่สันใต้ครับ ย้อนแสงตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเย็นครับ เดี๋ยวมาดูเสียเกียรติครับ สายลั่นสายลั่น ดินนี่ร่วงหมดแล้วครับ ดูพี่น้อง มาดูจะรอดไหมคันนี้ เกียรติไฮเทคครับ รอชมตอนต่อไปครับว่า จะผ่านหรือไม่ผ่านครับ นี้เราขุดคันสะอยู่ตอนนี้ ดูสภาพทางก่อนนะครับนี่ ขนาดเราปูนะครับนี่ ด้านล่างนี่ น้ำออกแล้ว ปูหลายรอบแล้วนะครับแมคโครเดินไปเดินมา เดี๋ยวรอดูรอยชมสายลั่นครับ วิ่งช่วงนี้ก็อย่างว่าเลยครับ ทุ่งนาก็ลงยังไม่ได้นะครับขนาดแค่ผ่านรอย ผ่านแค่นิดเดียวนะครับ เราก็ต้องหาคูสระขุดกันนะครับผม ทีนี้ก็ อยู่กับไอ้ SK 140นะครับผม Super X เดี๋ยวมาดูกันครับผมจะผ่านไหมตอนนี้เสียเกียรติไฮเทค จะรอดไหม เราอาจจะรอดหรือเปล่าเที่ยวหลังนี่ โอ้ สบายสบายพี่น้อง แหม JO84 ต่อไปก็คิวเราเจ้าม่วงแล้วครับ จะรอดไปพี่น้อง โอ้ ไม่รอดครับ เรียบร้อย ไปไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ติดแล้วพี่น้อง ดินอัดอยู่ด้านหน้า เพลากลางเลย หมดสิทธิ์เลย ต้องใช้ตัวช่วยครับ ตัวช่วยมาแล้ว โอ้ ดินอัดอยู่ข้างหน้าหมดสิทธิ์เลย ไปไม่ได้เลย ล้อฟรีเลย ตัวช่วยมาแล้วครับ ดันครับผม โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม รอชมคลิปหน้านะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ